ครับไล่เรียงกันอย่างนี้แหละครับเพราะว่าปริมาณก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าประเทศไทยพึ่งตรงนี้เยอะทีเดียวและมีแนวโน้มที่กำลังจะลดลงครับที่สำคัญแผน พี ดี พี สองพันสิบห้า ก็คือปัจจัยหนึ่งที่กดดันในการพึ่งพาส่วนอื่นมากยิ่งขึ้นประเด็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะครับที่สามารถผลิตก๊าซธรรมชาติได้มหาศาลของไทยและกัมพูชาเป็นสิ่งที่พูดคุยกันยืดเยื้อแต่วันนี้ทางคสช.ก็ได้มอบหมายล่าสุดนะครับให้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีทั้งอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมีตัวแทนจากปตท.เข้าไปพูดคุยไปหารือตามคำเชิญของสมเด็จฮุนเซน การพูดคุยครั้งนี้ระหว่างตัวแทนจากประเทศไทยและกัมพูชาคุยอะไรกันแล้วประเด็นความขัดแย้งรวมไปถึงพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใดเราจะมาพูดคุยผ่านทางมุมมองของบรรณาธิการอาวุโสของเราบก.ธนงขันทองกับคุณอิสรีครับ
ค่ะวันนี้นะคะจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าการเดินทางไปเยือนของทีมตัวแทนจากทางการไทยนะคะที่นำโดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์
ครับ
ซึ่งก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยที่ไปพร้อมกับผบ.เหล่าทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทัพอากาศทัพเรือนี้นะคะจุดใหญ่ใจความบอกว่าไปกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจนะคะก็คือนอกเหนือจากการเจริญความสัมพันธ์ทางด้านระหว่างประเทศที่หลังจากคสช.เข้ามาควบคุมอำนาจการบริหารประเทศแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานเรื่องของการค้าการขายชายแดนจนกระทั่งความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำไปสู่การปล่อยตัวคุณวีระสมความคิดนะคะความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของความมั่นคงแล้วนะคะอีกด้านหนึ่งด้านพลังงานก็เป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจนะคะเพราะว่าจุดที่น่าคิดก็คือการเดินทางไปนอกเหนือจากผบ.เหล่าทัพยังมีอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งก็เป็นคณะกรรมการบอร์ดนะคะของปตท.ด้วยเหมือนกันนั่นก็คือคุณครุจิตนาครทัพซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้ให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ว่ามีแนวคิดในการที่จะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ทับซ้อนบริเวณไหล่ทวีปที่ทับซ้อนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเหมือนกันนะคะดังนั้นปมนี้นะคะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะจะลองมาย้อนดูเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ก่อนนะคะว่าตกลงแล้วพื้นที่นี้ควรจะเป็นของใครและสัดส่วนพลังงานที่เคยตามมีข่าวนะคะบอกว่าเจรจากันมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงของยุคของคุณทักษิณชินวัตรนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะบก.ธนงคะพื้นที่ทับซ้อนก่อนนะคะจุดที่คุณครุจิตนาครทัพพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นไหล่ทวีป
ครับ
ครับ
จุดที่ทับซ้อนกันคือบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็คือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ขณะนี้เนี่ยไทยกับทางประเทศกัมพูชากำลังมีการเจรจากันอยู่นะครับว่าจะแบ่งผลประโยชน์อย่างไรนะครับเพราะว่าในบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เชื่อกันว่ามีเป็นแหล่งนะครับก๊าซธรรมชาติกับเปโตรเลียมที่
ค่ะ
เกือบจะพูดได้ว่าดีที่สุดในโลก
ค่ะ
นี่จากปากคำพูดของทางด้านผู้จัดการของทางด้านเชฟรอนเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเกิดเราดูหลักไปแล้วเนี่ยนะครับที่เขตขีดเส้นแดนมานี้มันค่อนข้างสำหรับผมนะก็ดูรู้สึกรู้สึกว่าจะขัดความรู้สึกมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ทางเขมรจะขีดนะครับเส้นแดนของตัวเองนะครับ
ค่ะ
คือสีน้ำเงินนี้นะฮะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่เส้นกัมพูชาคือล้ำเข้ามาในนี้
เส้นของกัมพูชา คือล้ำเข้ามานะครับคือผ่านเกาะกูดของเราเนี่ยเข้ามาอ่าวไทย
ค่ะ
เว้าเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนฝ่ายไทยนะครับบอกว่านี่คือเขตแดนของเรา
ค่ะ
นะฮะ ก็เลยทำให้บริเวณพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนกัน
ทับซ้อน
นะครับทางภาษาเทคนิคนะครับเขาเรียกว่าส่วนนี้นะครับคือบล็อก
ค่ะ
B
บล็อก B
อ่าบล็อก B คือทางเชฟรอนเนี่ยเขาได้สัมปทานจากทางเขมรละบล็อก A ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางเท่าที่ผ่านมานี่เชฟรอนยังไม่ได้มีการไป
ค่ะ ค่ะ
ขุด จริงๆจังๆมีการสำรวจแล้วเนื่องจากว่าภายในพื้นที่บริเวณของเขมรเนี่ยไม่ได้มีน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดทำไปไม่คุ้มเขาก็เลยรอให้มันรวบกัน
บล็อก B
สองแปลงไปเลยอ่าบล็อก
ค่ะ
B กับบล็อก A พร้อมกันไปเลยแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าสมัยคุณรัฐบาลทักษิณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับสมเด็จฮุนเซนก็มีการตกลงกันแบ่งผลประโยชน์กันไปแต่บังเอิญว่าถูกปฏิวัติซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคาราคาซังก็เลยทำให้เรื่องนี้คาราคาซังแต่ปรากฏว่าเท่าที่สังเกตดูนะฮะรัฐบาลของพลเอก
ค่ะ
ประยุทธ์นะครับจันทร์โอชาเนี่ยรู้สึกว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเร่งด่วน
ค่ะ
ต้องการที่จะเหมือนกับว่าต้องการที่จะปิดดีลนี้อย่างอย่างอย่างให้มันอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะคือนอกเหนือจากทางผู้จัดการของเชฟรอนที่บอกว่าบล็อก B นี้น่าจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ข้อมูลจาก World Bank ก็บอกนะคะบอกว่าบริเวณที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนี่แหละค่ะอาจจะมีก๊าซธรรมชาติที่สามารถจะใช้ได้นะคะในเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้าปริมาณสำรองก๊าซ
ครับ
สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตบนพื้นที่
อืม
สองหมื่นเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตรนะคะนี่คือทาง
อืม
World Bank ก็บอกเหมือนกันบอกว่าจุดนี้แหละน่าจะอุดมสมบูรณ์แต่ทีนี้ทางฝั่งของรัฐบาลไทยหรือว่ากระทั่งข้อมูลการรับรู้ของคนไทยทั่วไปเราได้รับรู้ข่าวสารไหมคะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีพลังงานอยู่จริงๆ
อืมรู้สึกว่าเอ่อเรื่องปริมาณนะครับสำรองน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติของเราเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีการถกเถียงกันมาตลอดเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการจัดประชุมใช่ไหมครับหลวงปู่อิสระเนี่ยเป็นกรรมการนะครับเรียกทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายปตทฝ่าย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี โอ นะครับหรือว่าผู้ที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทยนี่มาเจรจาคุยกันก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็เอามาหยิบอ้างเนี่ยมาไม่เหมือนกันนะครับโดยทางฝ่ายปตทก็เหมือนมีจุดยืนคล้ายๆว่าประเทศไทยเรามีพลังงานอยู่แต่ว่าไม่มาก
ค่ะ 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 ไม่มาก
แต่ฝ่ายทางด้าน เอ็น จี โอ บอกว่ามีค่อนข้างที่จะมากนะฮะแต่ทีนี้ผมก็
ค่ะ
อยากที่จะเน้นย้ำนะครับว่าจริงๆแล้วจุดยืนของทางการไทยเราโดยเฉพาะยิ่งทางฝ่ายทหารความมั่นคงจริงๆอย่างไรเขตแดนเราคืออย่างไรถ้าเขตแดนเราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรรมสิทธิ์ในส่วนนี้น่าจะเป็นบล็อก บี นี่น่าจะเป็นของไทย
ค่ะไม่ทับซ้อน
ไม่ทับซ้อน
ค่ะ
<laughs> นะสำหรับสำหรับผมนะฮะถ้าจุดยืนของเราว่าเส้นนี้เป็นของเราจริงๆแต่ถ้าเกิดเราจุดยืนของเรายอมถอยอ่าบอกว่านี่คือของเขมรอ้าวก็เป็นพื้นที่ที่ทับซ้อน
ค่ะ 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 หรือว่ากระทั่งเราพูดว่าเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อน
อืม
ก็นั่นก็หมายถึงว่ายอมรับไกลๆใช่ไหมคะ
ยอมรับว่าให้เขมรเนี่ยตีเส้นมาถึงขนาดนี้แล้วเพื่อจะแบ่งอ่าผลประโยชน์ในเนี้ยอ่า
ค่ะ ผลประโยชน์ทางพลังงานกัน
ทางด้านอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าจะเป็นห้าสิบห้าสิบ
ค่ะอันนี้ก็ยังเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ตกลงแล้วควรจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือควรจะยืนยันว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยเพื่อที่จะได้ดึงผลประโยชน์กลับเข้ามาแต่ว่าที่ผ่านมาก็ดูคลับคล้ายคลับคลากับว่ามีการยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนและเจรจากันเพื่อที่จะแบ่งผลประโยชน์มาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือช่วงของรัฐบาลยุคของคุณทักษิณนะคะคุณธนงคะ
ครับ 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 นี่ฮะคือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่
ค่ะ
ต้องการที่จะสำรวจมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ในสูตรที่มีการพูดคุยกันสมัยรัฐบาลคุณทักษิณกับฮุนเซนนะครับก็คือว่าในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันถ้าหากว่าบ่อน้ำมันหรือบ่อบ่อก๊าซเนี่ยพื้นที่ไหนใกล้ชิดประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าก็ไทยก็จะได้ประโยชน์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
ทางกัมพูชาเอาไป ยี่สิบ
ค่ะของเราได้มากกว่านะคะ
อ่าถ้าหากว่าส่วนไหนเนี่ยมันทับซ้อนกันครึ่งๆ
ค่ะ
อ่าก็แบ่งผลประโยชน์กัน ห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
อ่าถ้าส่วนไหนที่ใกล้ชิดกับทางด้านเขตแดนของทางด้านกัมพูชามากกว่า
ค่ะ
กัมพูชาก็เอาไป แปดสิบ เราเอาไป ยี่สิบอ่า
อืม
น่าสังเกตนะครับว่าดีลนี้การเจรจานี้คนที่เป็นตัวกลางคือไทย
ค่ะ
ยู เอส Business Council
ค่ะ
หรือว่าสภาธุรกิจไทยสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่เจรจาให้กับทางฝ่ายเชฟรอน โดยที่ผมขอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมปตทไม่ได้มาเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนนั้นทั้งๆที่บริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของไทย
ค่ะ ค่ะ
ปตทก็มีศักยภาพทำไมปตทไม่ทำเองทำไมถึงให้บริษัทต่างประเทศเข้ามาทำ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองก็ตั้ง ขอตั้งเป็นเป็นเป็นคำถามขึ้นมาก่อนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก่อนว่าถ้าหากว่าจะมีการตกลงกันต่อไปเนี่ยระหว่างปตทหรือว่าเชฟรอนใครจะได้
ค่ะ
สำรวจหรือว่า รับสัมปทานในบริเวณบล็อกบีนี้ครับ
ค่ะแล้วถ้าเรามาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะก็ตั้งเป็นประเด็นเหมือนกันว่าที่ทางผบสสไปไปพร้อมกับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งก็เป็น หนึ่งในบอร์ดของปตทด้วยเหมือนกันคุณครุจิตนาครทัพ
ครับมีตัวแทนของปตทไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือถือว่าเป็นตัวแทนของปตทไปเนี่ยนะคะคุณธนงคาดหมายนะคะหรือว่าคือลองวิเคราะห์ดูนะคะเขาจะไปคุยกันเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องของผลประโยชน์ทางพลังงาน
ครับ น่าจะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาค่อนข้างที่จะนานนะครับนับว่าเป็นสิบ
ค่ะ ค่ะ
สิบปีนะครับทั้งฝ่ายไทยกับทางฝ่ายกัมพูชาที่ผ่านมามีเรื่องระหองระแหงกัน
ค่ะ
คือได้ข่าวว่ามีการประทุงปะทะอะไรกันบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆแต่อยู่ทางอ่าวไทยเนี่ยทีนี้ดูเหมือนว่าทางฝ่ายรัฐบาลไทยณขณะนี้กับทางกัมพูชาต้องการที่จะจบ
ค่ะ ค่ะ
อ่า พื้นที่นี้เพื่อให้มีการเจรจากันไปเพื่อบรรลุนะผลเป้าหมายเพื่อที่จะมีการขุดสำรวจกันต่อไป
อืมค่ะแต่ว่าคือ
แต่ยังมีคำถามคาราคาซังกันเยอะว่า
ยังเป็นคำถาม
ต่อไปจะต้องมีการสำรวจ
ค่ะ
ความคิดเห็นทำประชาวิจารณ์จากคนไทยก่อนหรือเปล่าแล้วก็ไอเนี้ยเป็นถือว่าเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้วยนะถ้าเกิดเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศเดิมทีใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายของรัฐธรรมนูญฉบับเก่าใช่ไหมครับต้องผ่าน
ค่ะ ค่ะ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ
มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของรัฐสภา
สภา ค่ะ
ก็เลยมีความพยายามของของรัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับชินวัตรว่าที่จะแก้
ค่ะ
มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนี้เพื่อว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศบางฉบับไม่จำเป็นที่ต้องเข้า รัฐสภา
ค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยมีความพยายามแก้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
คอยเซ็นสัญญาตัวบล็อก บี นี้หรือเปล่าแต่ณขณะนี้
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญเราไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เราก็มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ากระบวนการทางด้านกฎหมายจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องนี้จริงๆแล้วต้องทำให้มันโปร่งใสแล้วก็เส้นแดนขีดเส้นแดนของไทยก็ต้องทำให้ชัดเจนว่าจุดยืนของไทยเราเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ในฐานะที่คุณธนงก็ศึกษาเรื่องนี้มานานนะคะ จุดยืนของประชาชนคนไทยกับเรื่องของผลประโยชน์พลังงานนี้
ครับ
แล้วก็จุดยืนของคสช.ควรจะเป็นยังไงคะ
ครับผมก็คิดว่าเราก็ควรที่จะลากเส้นนี้และจุดแสดงจุดยืนของเราชัดเจน
ว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน
ว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของไทย ประการที่สองก็ควรจะต้องทำประชาพิจารณ์ประการที่สามก็ควรที่จะเอาตัวเลขมาให้เห็นชัดเจนว่าบริเวณพื้นที่นี้มีน้ำมันหรือว่ามีก๊าซธรรมชาติมากน้อยเพียงใดเมื่อกี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ฟังคำสัมภาษณ์ใช่ไหมครับของทางเจ้าหน้าที่ไทยก็ยังคงบอกว่าเออรู้สึกว่ามีประมาณนะฮะคือตัวเลขเนี่ยยังไม่เดี้ยเดี้ยเลยความจริงแล้วตัวเลขมันก็ควรที่จะชัดเจนได้แล้วเพราะว่ามีการสำรวจนะฮะเป็นเวลานานนับเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับไม่เป็นความลับและไม่น่าจะเป็นความลับแต่
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอามาเปิดเผยหรือเปล่านะครับวางบนโต๊ะให้ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นคำถามนะคะที่เราตั้งไว้นะคะ เรื่องกรรมสิทธิ์บนพื้นที่ทับซ้อน เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงของประชาชนนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการนำเสนอข้อมูลที่เป็นผลประโยชน์อย่างใหญ่หลวงนะคะ กับประชาชนคนไทย และก็อาจจะเป็นของกัมพูชาด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องตีความให้ชัดเจนกันต่อไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะเบรกก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าจะไปเจาะลึกเรื่องของปมทีวีช่องสามนะคะ กับการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ทีวีดิจิตอลค่ะ